รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อแก้ไขปัญหาราคามังคุดตกต่ำ ระบุว่าจะแก้ปัญหาแบบยั่งยืนให้นครศรีธรรมราชเป็นโมเดลด้านการเกษตร ที่อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายชัยยาพรหมา และนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมกับคณะผู้บริหารสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อรับฟังปัญหาความคิดเห็น และร่วมกันแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำในพื้นที่ โอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า นายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความห่วงใยต่อพี่น้องเกษตรกร อยากจะลงพื้นที่ในทันทีหลังจากที่ทราบว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นมีความเดือดร้อน พร้อมกับกล่าวว่าปัญหาราคาผลผลิตมังคุดตกต่ำนั้น มีสาเหตุมาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายประการ เช่นสภาพดินฟ้าอากาศที่มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น การเข้าสู่ช่วงปลายฤดูที่ส่งผลต่อคุณภาพของมังคุด และกลไกด้านการตลาด ซึ่งจากการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็จะต้องมีการรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่าย เพื่อที่จะได้มาร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว ภายหลังรับฟังความคิดเห็นจากตัวแทนเกษตรกร ตัวแทนผู้รับซื้อมังคุด กลุ่มวิสาหกิจ และผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กล่าวกับพี่น้องเกษตรกร และผู้ที่มารอต้อนรับ ว่าตนเองนั้นมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรอย่างจริงจัง โดยจะให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นแบบในด้านของการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบยั่งยืน ให้นครศรีธรรมราชเป็นโมเดลด้านการเกษตร แต่ว่าการแก้ไขปัญหาในเฉพาะหน้านี้ ในระดับพื้นที่จะต้องมอบหมายให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดดูแลขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่เป็นการเฉพาะหน้า ซึ่งในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางคณะจะได้หารือร่วมกับนายภูมิธรรม เวยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพื่อแก้ไขปัญหาราคามังคุดตกต่ำ และผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆอีกด้วย พร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ซึ่งได้เดินทางร่วมคณะมาในครั้งนี้ ให้มีการเร่งกระจายผลผลิตมังคุดในทุกเกรดทุกไซส์ มอบหมายให้ทางองค์การตลาดเพื่อการเกษตร เปิดจุดรับซื้อผลผลิต โดยให้ผู้ซื้อกับผู้ขายได้ทำการตกลงราคากันเอง แต่ว่ามีเป้าหมายสำคัญก็คือไม่ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้จากข้อมูลของสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พบว่าฤดูการผลิตในครั้งนี้มีผลผลิตมังคุดออกสู่ตลาดจำนวน สี่หมื่ มื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสาม ตัน โดยออกสู่ตลาดแล้วประมาณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบ ตัน คงเหลือผลผลิตในจังหวัดกว่า หนึ่งหมื่น ตัน ขณะที่การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในเบื้องต้นนั้น ทางกรมการค้าภายในได้ร่วมกับทางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำการรวบรวมมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปเปิดจุดจำหน่ายในกรุงเทพมหานคร ผ่านรถโมบายพาณิชย์จำนวน หนึ่งร้อย จุด และต่างจังหวัดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ จุด ปริมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัน รวมทั้งได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านทางระบบออนไลน์ โดยได้มอบกล่องใส่ผลไม้ให้กับเกษตรกรไปแล้วจำนวน สามหมื่นห้าพัน กล่อง ทั้งนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะยังได้เดินทางไปให้กำลังใจพร้อมกับติดตามบรรยากาศการรับซื้อมังคุด ณ จุดรับซื้อมังคุดที่สหกรณ์กองทุนสวนยาง บ้านวังลุงจำกัด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี ซึ่งได้เปิดรับซื้อและรวบรวมผลผลิตมังคุดตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด ตัน เป็นเงิน สี่จุดหก ล้านบาท โดยจัดส่งไปจำหน่ายยังจังหวัดปลายทาง ผ่านทางขบวนการสหกรณ์ใน เจ็ด จังหวัด ประกอบไปด้วยจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสุโขทัย จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดลำปาง จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดลำพูน และจังหวัดขอนแก่น